บอกให้ยังไงนะลองเล่าให้ฟัง
บอกเขาบอกว่า ตามบ้านครับ บ้าน ผมบอกว่าอยู่ครอบครัว ลงไปนี่นะครับ ไปกรีดยางมาครับ เขาก็บอกว่า น้องแล้ว วางไว้ ข้างบน
ตอนกี่โมง
3 โมง 4 โมง
เย็น เย็นนะ แล้วเราก็หยิบขึ้นมาเลย
ผมยังไม่หยิบผมแค่เขียนเฉยๆจับเฉยๆผมยังไม่
แล้วคนที่มาบอกอยู่ไหนกัน
ไม่รู้
เข้าไป มากี่คน
มาคนเดียว
มาคนเดียว ไม่รู้ว่าคนบ้าน ครั้งแรก เคยเห็น เราลองอ่านให้ฟังไป หัว ให้ภาษาไทย
ไม่รู้
นี่ภาษาลาว
ภาษาลาว
ขอนแก่น
ขอนแก่น
มันตื่นตั้งแต่มันรับมันมีคนมาประกบครับเพราะว่าตอนที่เจ้าที่เข้าไปชาร์จเนี่ยครับมันมีมอเตอร์ไซค์คันนึงสวนออกไปข้างนอกแล้วก็
คุมอยู่แล้ว ไอ้นี่เอานอกเส้นทางเมื่อไหร่มันก็
ครับแล้วตอนที่ผมเข้า
มันเอาทั้งเรือ
ผมขี่เขาเห็นผมขี่รถมา
ไม่ครับ ก่อนที่คือเป็นมอเตอร์ไซค์วางตามจุดต่างๆที่เขาไม่เห็น ต่อเม็ดละ50 บาท
นี่ใช่ไหมนี่3 ล้านนะนี่นะ
เม็ดละ50 บาทครับ
ปีแค่50นะ ที่จริงมันแพงกว่านี้
ก็150ใช่ราคา